สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันพุธที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 วันนี้ข่าวที่มีมาจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือมีน้อยมากแต่ทางเราก็ยังพอหามาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันได้บ้างแต่ก่อนที่เราจะไปฟังข่าวกันเราไปดูผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์ที่ลงเล่นกันเมื่อคืนนี้กันก่อนทีมวูฟแฮมตันแพ้ให้กับทีมฟูแล่ม1-2 ทีมคริสตัลพาเลสชนะทีมแอสตันวิลล่า4-1ทีมไบรตันชนะทีมบอร์นมัธ2-1และทีม chelsea ชนะทีมเซาท์แฮมตัน4-0และเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้วผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มเล่าข่าวนอกพรีเมียร์ลีกกันก่อนฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรโรม่าเตรียมที่จะได้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเลอันโดร ปาเรเดสนักเตะมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอาร์เจนตินาอายุ 30 ปีของทีมโรม่าการเจรจาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วแต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดในสัญญา ข่าวต่อไปเป็นข่าวของจอร์จี้ ครัฟอดีตผู้อำนวยการสโมสรบาร์เซโลนาฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าทีมชาติอินโดนีเซียได้ออกแถลงการประกาศแต่งตั้งจอร์ดี้ ครัฟอดีตผู้อำนวยการสโมสรบาร์เซโลนาให้เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของทีมชาติอินโดนีเซียคนใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วจอร์ดี้ ครัฟจะได้ทำงานร่วมกันกับแพทริก ไคลเวิร์ตผู้จัดการทีมชาติอินโดนีเซีย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม manchesterunited เดวิด ออสตินได้รายงานว่าสโมสร manchesterunited ได้ออกแถลงการประกาศแต่งตั้งคริสโตเฟอร์ วีเวลให้เข้ามาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสรรหานักเตะอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วคริสโตเฟอร์ได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมปีศาจแดงด้วยสัญญาระยะยาวแต่เขาจะได้รับเงินเดือนน้อยกว่าตอนที่เขาเข้ามาทำงานในสัญญาระยะสั้นหน้าที่ของเขาจะทำงานขึ้นตรงกับเจสันวิลคอกซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคทีมปีศาจแดงโดยจะทำหน้าที่ร่วมกับรูเบน อโมริมในการสรรหาสเปคของนักเตะที่ต้องการและไปทำงานร่วมกับทีมงานแมวมองเพื่อค้นหานักเตะที่ต้องการต่อไป ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าเมื่อสัปดาห์ก่อนทางช่องของเราได้เคยรายงานข่าวของฟาบริซิโอโรมาโนที่เขาได้รายงานว่าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจที่จะคว้านักเตะตำแหน่งแบ็คขวาในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งพวกเขาได้ให้ความสนใจในตัวของอันเดร กัมบิอาโซนักเตะแบ็คขวาของทีมยูเวนตุสล่าสุดไมค์แม็กกลาสผู้สื่อข่าวของสื่อเทเลกราฟก็ได้รายงานสอดคล้องไปกับฟาบริซิโอโรมาโนว่าการที่ไควอลเกอร์นักเตะแบ็คขวาของทีมเรือใบได้ย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานในเดือนมกราคมที่ผ่านมาทำให้ช่วงซัมเมอร์หน้าที่จะถึงนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาเฮดโค้ชของทีมเรือใบสีฟ้าจำเป็นต้องหานักเตะตำแหน่งแบ็คขวามาแทนซึ่งตอนนี้พวกเขาได้ให้ความสนใจในตัวของติโน่ ลิบราเมนโตนักเตะแบ็คขวาของทีมนิวคาสเซิลหรือจะเป็นอันเดร กัมบิอาโซนักเตะแบ็คขวาของทีมยูเวนตุสคนใดคนหนึ่งให้ย้ายเข้ามาร่วมทีมเรือใบในช่วงซัมเมอร์หน้า เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่ทางช่องของเรา ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ